สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดภาพล่าสุด แต้ว ณฐพร นาทีเจอรักเก่าของไฮโซณัย เป็นภาพที่ยืนยันได้ว่าเป็นมิตรภาพที่ไม่มีแค้นสำหรับวุ้นเส้นวิริพิภาภักดีประสงค์ อดีตแฟนสาวของไฮโซดนัย ประไนพรประภา กับแฟนหนุ่มคนใหม่ของไฮโซหนุ่มอย่างแต้ว ณฐพร ที่ถ่ายรูปเคียงข้างกันอย่างสนิทสนม ยืนยันว่าแฟนเก่าสามารถเป็นเพื่อนแฟนใหม่ได้แต่งานนี้แต้วขอโปรโมทละครโดยเขียนแคปชั่นว่าเอาไงดีชีนะปางดีคะ จัดเลยไหมทำเอาแอดทัศออน ผู้รับบทน้าปางในละครเรื่องแค้น ต้องรีบมาคอมเมนต์โดยตอบว่าจัดเลยค่ะ ขอน่ารักน่ารักแบบพิธานให้น้าปาง แล้วอย่าลืมความแค้นทุกอย่างค่ะ แต่โดนชาวเน็ตแซวขอเปลี่ยนเป็นชื่อนายกพิธา แทนได้ไหม วุ้นเส้นจึงเข้าไปแซวให้คุณแม่แอปต่อ ว่าปางทองควรเลิกแค้นค่ะ เพราะหนุ่มๆทั้งประเทศต่อแถว รอเพื่อนใจอ่อนกันไม่ไหวแล้วค่ะขอบคุณแหล่งข่าวจาก True Store ออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ